สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาน้องๆสีขาวออกมาเดินเล่นอีกนะคะ เวลาซูมภาพไปก็จะเห็นวัดอยู่ไกลลิบๆนู่นนะคะ น้องๆก็จะมีความสุขเวลาที่ได้ออกมาวิ่งเล่นกัน วันนี้ก็มาสี่ตัวค่ะ ข้าวปั้น ไอตัวเล็ก ไข่ตุ๋น ไข่ดาว ไส้กรอกก็ พอมีอายุมากขึ้นเหมือนเขาชอบปลีกวิเวก บรรยากาศตามชายไร่ชายทุ่งนะคะ ที่เป็นต้นไม้ ยืนต้นลิบๆตรงนู้นก็จะเป็นลำห้วยค่ะ นะคะ ลำห้วยทอดยาวไปเลย ฝนตกค่ะ หมายถึงว่าฝนตกอยู่บ่อยๆ แต่พอลาไม่ตกแล้วก็ร้อน พาน้องๆมาคลายเครียด อยู่แต่บ้านก็อุดอู้ จ๋าก็ถือโอกาสยืดเส้นยืดสายไปด้วย ดีๆ ลูกดีๆ บางทีน้องๆไล่กวดกัน วิ่งไล่กวดกันอะก็ต้องระวัง เพราะว่าจ๋าเคยโดนน้องๆวิ่งชนไง ล้ม ล้มแบบว่าก้นกระแทก ดีหัวไม่ฟาดพื้น มือถือนี่ตกลงไปข้างป่าเลยอะค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันวูบดำมืดไปหมดเลย รู้สึกตัวนะคะ <laughs> หลับตานิ่งอยู่ประมาณสักเกือบๆ 5 นาทีได้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีน้องๆอะมาเลียหน้าเลียตา ลืมตามาก็ลุกขึ้นนั่งงงไปหมดเลย แล้วก็กว่าจะหามือถือได้อีกนาน ก็เลยต้องระวัง เวลาเห็นน้องๆวิ่งไล่กวดกันแล้ววิ่งมาทางจ๋า จ๋าเตรียมนั่งก่อนเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าวันนั้นโชคดีที่ยังได้กลับไปบ้าน เพราะว่าที่ออกมานี่ก็ไกลมากเลยจากบ้านนะคะ ไข่ตุ๋น ข้าวปั้นไอตัวเล็กก็วิ่งเล่นสนุกสนานกันไป ไข่ดาว อ้าว ร้อน ก็เดินอีกพักหนึ่งแหละค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว จ๋าก็ต้องไปทำงานต่อ เป็นการผ่อนคลายที่บอกว่าทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว <laughs> มาเดินออกกำลังกายเหนื่อยอีก ชมบรรยากาศนะคะ ซึ่งแดดเปรี้ยงมาก ไข่ตุ๋น ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ